สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Hell Let Loose คุณอยู่กับผมปอน Hererm Gaming นะครับ ดูชุดสุดสมจริงและเซ็กซี่พวกนี้เอ้ยเยอรมัน oh my god ขอ join unit หน่อยครับ สวัสดีผมเป็นยินดีเป็น rifleman ให้เลยนะครับ เพราะอเมริกาเนี่ยคาร์ดอะไรก็ได้แหละ ไปเลย keep low ไปเลย ไปเราเป็น rifleman นะครับ ใช้ M1 Garand ไปเลย ยิงให้เละ ไปสวัสดี GI ทุกคน เราไปสั่งสอนเนี่ยพวกเยอรมันพวกนี้ ไปทำไมนายวิ่งท่าแปลกๆจัง Good job Sherman Let them have it boy Let them have it สวัสดีครับกำลังเสริมมาถึงแล้ว เหมือนปืนโผล่ในบ้าน ยิงกดเข้าไป ยิงกด โอ้เชี่ย อู้อู้สลีดอู้สลีดอู้พันแผลเร็ว อู้อู้พันแผล อุ้ยบาซูก้า ไปเลยเอ้าเชี่ยเพื่อน ใหม่นะ โอเคตื่นแล้ว ผมเข้าก่อนนะทุกคน มัน reload กระสุนไม่ได้ใช่ไหมมันต้องยิงให้หมดแม็กก่อน โอ้ยศพพวกคราวอันนั้นมันนี่ไม่ใช่คราวส์ นี่อเมริกา อ้า เสนารักกูโดนระเบิด ไปทุกคน GI ทุกคน ไปลุย ไป ปลดปล่อยฝรั่งเศส โอ้โอ้ Staffing run Staffing run Staffing run เชียร์BF 109เชียร์แมงสเตฟ ไปครับ หลังรถถังแล้วรถถัง ดันพอรถถังเดี๋ยววิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ไป ฮึบ โอเคเราปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยหรือเปล่า ปลอดภัยหน้าคุณสิ นี่ข้างหน้า นี่แนวหน้า นั่นเสียง MG ผมไม่ชอบเลย ผมวิ่งไปรอเพื่อนก่อน โอ้ฟองโอ้ว้าว นั่น โอ้โห ควันเลยหมด ปีนสิ ปีนข้ามไม่ได้เหรอ โอเคได้ <coughs> ผมไม่ชอบแล้ว โอ้ย ควันเลยหมด ว้าว เยอรมันเต็มเลย ศพอะนะ เดี๋ยว ข้างหน้ามีเพื่อนเราไหม นั่นข้างหน้าไม่ใช่เพื่อนเรา หงายหลังไปมึงหงายหลังไปมึง โอเค โอเค เอ้ย ล้มไป เช็คเกมนี้แม่ง eye candy มากเลยอะแบบ ภาพคือเขามีการทำให้ภาพมันดู cinematic อะครับเขาบางเกมก็จะภาพสวยนะ หลายเกมก็ภาพสวย แต่แค่เขาใช้เป็นเหมือนเป็นภาพที่เราเห็นจริง ๆ อันนี้เขาเพิ่มความ cinematic เข้ามา ภาพมันก็เลยดูสวย กว่าหน่อยๆ โอเคทุกคน ยิงอัดเข้าไปกูไม่สนนะมีอะไรอยู่ในนั้นแต่ว่า ถ้ามันมีพวกนาซีอยู่เราก็ต้องฆ่าพวกมันให้หมด ระวังหลังคาโนแม็กหลังคาโนแม็กมีนาซีแน่ๆผมบอกเลย นี่คือตรงที่ผมยิงไปตะกี้นี้นะครับเดี๋ยวเข้ามา raid กัน โอ้ my god MG MG อ๋อ เออ เซน่ารัก อ่ะขอบคุณครับหมอ โอเคหมอ ใจดีมากขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคไป น่ามีปุ่มพนมมือนะ <laughs> ขอบคุณครับ ไปเรา GI ทุกคนเราไปจัดการพวกเยอรมันต่อ ไป ดันเข้าไป เฮ้ยขอทางหน้าขอทางหน้า ลงกันลงกันลงกันโอ้เชี่ย โอเคพันแผลกันพันแผลเร็ว พันแผลความเร็วแสงโอ้ไม่เพื่อนเพื่อนยาหมอเสนารัก We got a man down over here กูยิงแต่ซากศพซ้ำเนี่ย อุ้ยกระเด้งเลยอุ้ยกระเด้งเลย โอเคยิงให้หมดแม็กไปเลย นาซีข้างหน้าเราที่อ้าเอื้อ อ้าโอ้เอื้ออ้า เสนารักษ์อยู่ไหน โอ้ขอบคุณมาก คุณเป็นเสนารักษ์ที่ใจหล่อมาก โอเคเราถังดันแล้ว อุ้ย เราเสียรถถังไว้คันนึงโอ้โอ้กูตายกูตายอีกแล้ว สวัสดีครับทุกคนนะ ดูเมื่อเราจะมีปัญหาเยอรมันกวนใจ ไม่ชอบเลย โดนล่วงไปสันดาน โดนนะครับตะกี้โดนเยอรมันแม่งตีลังกาลงพื้นเลย โอเคดัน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  โอ้ชิดกูวิ่งกลับก็ได้เพื่อนตายต่อหน้าเลยโอ้ไปไปไปแล้วไปไปแล้วจ้าบาย เราทำอะไรกันตรงนี้ได้บ้าง ไอ้พุ่มไม้อ่ะยิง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 กดเข้าไปถล่มให้ลาบมันต้องโดนสักตัว <laughs> มันไหมนายดูมันมากเลยนะ ล่วงสิ สวยสวย MG อัดเข้าไป โอเคผมจะทำในสิ่งที่ทุกคนต้องตกตะลึงและหลั่งน้ำตานะครับ ทางนี้มีใช่ไหม มีนะ อุ้ยยังเยอะ ล้มโอเค โอเค ดันต่อดันต่อ ใส่ดับเข้าไปนะเฮ้ยเต็มเลยเป็นโค้งเลย ล่วงไป ลูกอ้อ พร้อมโดนยิง โอ้ยเฮเซเฮ MG ฉันจะบอกว่าตูดของนายมันงอนมาก <laughs> No homo 8 เมตร 1 เมตร หมอกำลังรักษาเราแล้วโอ้ขอบคุณหมอเก็บไส้ผมยัดกลับเข้าไปหน่อย ขอบคุณครับ โอเคดัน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 โอ้โห มีพล BAR กับพล M1919 อย่างงี้โอ้ยเชี่ยระเบิด โอ้ยเจ็บ โอ้ยทำไมกูไม่เคลื่อนไปหาที่ปลอดภัยก่อนกูเรียนรอ ก็ตามรอดอไงก็เวลามีระเบิดก็หมอบเลย มันซบกูตายอีกแล้วไปทุกคนเรากำลังเข้าโจมตี พวก เยอรมันที่ตั้งแนวป้องกันอยู่ตามจุดต่างๆต้องเจอการโจมตีอย่างฉับไวและรวดเร็วของฝั่งอเมริกัน มันเป็นที่โล่งนะเพื่อนฉันรู้สึกไม่ค่อยผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยโอเคผมรู้สึกไม่โอเคเฮียละโอ้ my god artillery โอ้ทุกคนวิ่งเร็ว ไปไป โอ้โหที่โล่งเลย ไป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 กูไม่ชอบที่โล่งเลย ไม่ชอบที่โล่งเลยโว้ยโอ้โห shit ฉันเห็นนะ German Sniper เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเฉียวหัวกูไปนิดนึงโอ้โหเชี่ยกูไปก็ได้แล้วจะยิงไล่กูขนาดนี้ จ่าครับระวังมันไม่ปลอดภัยทอมแฮงค์ระวัง เขาถือทอมสันผมเลยเขาเป็นทอมแฮงค์ เฮ้ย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  เชี่ยมาไงเราหมดแม็กพอดีเลย ผมยิงเป้าเคลื่อนที่ไม่ถนัดเลย อุ้ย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 จะเอาอุ้ย อุ้ย อุ้ยเห็นแล้วเล็งไม่ทัน อู้ ตอนนี้จะได้กี่คิวเนี่ยผมถามจริง เชียร์เทรนช์ว่ะ สนามเพาะเข้าไป ก้มไว้ก้มไว้ก้มไว้ก้ม ฮาโนแม็กมีฮาโนแม็กจอดตรงนี้แปลว่า มีจักรยานด้วยนี่ไม่ใช่ฮีโร่เจเนอเรล ผมตายอีกแล้ว โอ้โห frame rate กูพินาศหมดแล้วโอ้ยกู โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง lag ไอ้เหี้ยโอ้ย คุณผู้ชมครับ ผมว่า ผมแพ้ให้กับ อุณหภูมิเครื่องแล้วล่ะ โอเค frame rate ยังไหว โอ้โห เชี่ย frame rate ผมตกมากเลยคุณเนี่ยขวาบนจอผมเขียนว่า17อ่ะ มันไม่ไหวแล้วนะ เราจะวิ่งฝ่าตรงนี้เลยงั้นเหรอ ไปผมมั่นใจในพลปืนบาคนนี้ครับ โอ้พ่อมึงตาย สวัสดีครับเราจะบุกจากตรงนี้กันยังไงดีหุ้ยเชอร์แมนมา โอเคเราดันตามเชอร์แมน ครั้งนี้ไม่แพ้แน่ โอเคทุกคนเรามีรถถังแล้วเว้ย เล่นมัน ใส่ดับมันหน่อยใส่ดับมันหน่อยเด็กมันเรียกร้องเด็กมันเรียกร้อง กระจายสัตว์ เด็กมันเรียกร้อง มาช่วยเด็กมันดูหน่อยลูกพี่โอ้โหไอสัตว์ <laughs> ทำไมทุกคำที่กูพูดมันเป็นลางตายของกูหมดเลยเนี่ยโอ้ย ยังไงอะฮะ หลบไป ม็อบลงกระสุน ขึ้นหน้าต่อ
Surprise, motherfucker.
นิ่งไว้นิ่งไว้เขาไม่เห็นแล้วหรอก โอเคเขาเห็นไอสัตว์เขาเห็นไอสัตว์โอ้โห โอเค let's go move สนามเพาะสนามเพาะสนามเพาะโอ้ยทำไมวิ่งกันเยอะแยะแล้วทำไมเป็นกูโดนอยู่คนเดียวหมอโอเค ไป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 เรามากันเยอะอย่าไปกลัวเฮีย ไปเข้าไปสนามเพาะ นาซีเฮียอะไรล่ะฮะ ไปเลยบาโหลดก่อนไหมโหลดลูกก่อน เกือบ โดนต่อย โอ้โห เรามาถึงขนาดนี้แล้วเราจะยอมแพ้ไม่ได้เราจะไม่ยอมแพ้โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โห Panther ใช่ Panther เหรอ GI let's go you can do this let them have some bitch have some เฮ้ย เฮ้ยมึงอ่ะ Panther เหรอฮะ ยังไง กลับมานี่ โอ้ย สักทีไอ้สัตว์ Panther มึงอะไรล่ะฮะ ทำไมผมโดนยิงอยู่คนเดียววะ ขอดู Panther ระเบิดหน่อยเถอะ สุดยอด ยังไงฮะ บาดู ไปลาส จัดเลยโอ้ยเชี่ย โอ้ย โอเค GI ไปเราทำได้ แค่นี้จิบจิบ
Surprise, motherfucker.
นั่น Panther วิ่งกลับแล้ววิ่งกลับทุกคนกลับ Panther มา Panther มาจบรอบ จบสักที ไอเราชนะครับทีมเราชนะ kill death kill 20 kill 15ตาย31ครับ เราใช้ชีวิตอยู่นานที่สุด6นาทีโอ้โห โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดี